โอเคครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
เบอร์หนึ่งนะครับเป็นแพทย์หญิงนวลดารัตนแสงนะครับเป็นแพทย์เพิ่มพูนทักษะนะครับจากกลุ่มที่หนึ่งครับ
ค่ะเบอร์หนึ่งค่ะเชิญที่บนเวทีเลยค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้
ลำดับที่สองนะครับ นางสาวจริยาปั้นแตงกลุ่มงานเภสัชกรรมกลุ่มหนึ่ง
แลตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียว
สวัสดีค่ะ เอ่อ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันเอ่อแพทย์หญิงนวรดารัตนแสงค่ะ แพทย์ใช้ทุนปีที่หนึ่ง เบอร์หนึ่ง องค์กรแพทย์ส่งเข้าประกวดค่ะ สวัสดีด้วยนะคะทุกท่าน
ต่อไปหมายเลขสองค่ะ จากกลุ่มงานเภสัชกรรมค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวจริยาปั้นแตง ทีมหนึ่ง สังกัดกลุ่มงานเภสัชกรรมส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนยังไม่กล้าบอกสโลแกนของตัวเองนะครับไม่ต้องอายนะครับสิ่งที่จะเรียกคะแนนได้คือสโลแกนของทุกคนนะครับ ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการทุกท่าน นางสาวสวรักษ์ทองมอน สังกัดกลุ่มที่หนึ่ง จากสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพร เป็นสูติแพทย์นะคะ ชื่อเต็มของดิฉันคือ พัชราวาตรีศรีสุริยะลักษมีเทวีค่ะ อ๋อ ดิฉันได้รับความไว้วางใจได้รับหน้าที่จากเสด็จพี่เกรียงไกร ยังไม่จบค่ะ เสด็จพี่เกรียงไกรขโมยชัยบุเรมังตอย แล้วก็ ท่านพี่จุฑาสินีปตินทรวรมัตราค่ะ ให้ดิฉันได้มาอยู่บนหน้าที่นี้ค่ะ ปกติเป็นสูติแพทย์นะคะในยามไม่ปกติเป็นหมอเพอรินาโตรนะคะ ความเชี่ยวชาญพิเศษคือเจาะเลือดจากสายสะดือเด็กในครรภ์ค่ะ ถ้าสนใจใช้บริการอยากจะฝากหัวใจ หรือฝากลูกหลานไว้กับเราเชิญที่คลินิกฝากครรภ์นะคะความพิการทุกระบบจบที่พัชราวาตี ศรี พัชราวาตรีศรีสุริยะลักษมีเทวีขอบคุณ
โอ้โหคนนี้
ยอดเลย
มาเต็มเลยครับ คือว่าแบบว่า เจอกันข้างนอกนี่ <laughs> ไม่นึกเลยว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชัตราภาพวงศ์มาจากทีมหนึ่งนะคะ มาจากแผนก ไอ ซี ยู อายุรกรรมค่ะ ดิฉันเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากน้องคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะลำดับที่หกค่ะมาจากกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพรพานุมาตรวิวัฒน์ค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสองส่งเข้าประกวดโดยหน่วยงานเทคนิคการแพทย์ค่ะ
เชิญสาวงามลงจากเวทีแล้วก็ประกวดร้องเพลง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรกนกสุวรรณทิพย์นะคะ มาจากทีมสามค่ะ หน่วยงานศัลยกรรมกระดูกชายค่ะ
ต่อไปหมายเลขแปดนะคะมาจากกลุ่มงานเภสัชกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิรดาศิลานนท์นะคะ มาจากกลุ่มที่สามกลุ่มงานเภสัชกรรมค่ะ รอบรู้เรื่องยาถามหาเภสัชกรได้นะคะ
ต่อไปหมายเลขเก้านะคะจากหอผู้ป่วยอายุรกรรมสองค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวนันทิดาบุรณสถิตนนท์นะคะ อยู่ทีมที่สามนะคะ มาจากหน่วยงานอายุรกรรมสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้ให้ทั้งเก้าสาวงามแนะนำตัวครบทั้งหมดแล้วนะคะเก้าท่านนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านถ่ายรูปทั้งเก้าสาวงามไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเชิญทั้งเก้าสาวงามเนี่ยลงเวทีก่อนโอเคค่ะ
อ่า ถ่ายรูปนะขอเชิญสาวงามขึ้นมาด้านหน้าเลยครับเชิญขึ้นมายืนด้านหน้าเลยครับ
ถ่ายถ่ายรูปก่อนเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงอวดโฉมนะครับเต็มที่นะครับเพื่อเรียกคะแนน
ใช่ ใช่ให้คณะกรรมการนั้นเห็นหน้าชัดๆเลยนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความสวยงามอย่างไงนะคะ
ชมเอ
ตอนนี้ค่ณะกรรมการคงจะปวดหัวไม่ใช่น้อยนะครับ
ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
เจอบทสัมภาษณ์แนะนำตัว
ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้ง
ครั้งแรกเข้าไป
แล้ว
ตรึงใจ
การแสดงนะคะ
ครั้งเดียวได้ชม
กลุ่มที่หนึ่งนะคะเตรียมตัวเลยนะคะ
สมัครภิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา
เก้าซอง
ครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอสลับแป๊บหนึ่ง
จะให้ คะ ได้จะต้องมีการสลับไพ่กันนิดนึง <laughs> สลับซองคำถามกันนิดนึง นะเผื่อแบบว่าจะได้ เป็นการเสี่ยงโชคด้วยว่าใครจะได้ไหนเนาะ <laughs> ค่ะ
อ่ะเราจะให้ใครก่อนดีครับโบ
พร้อม ค่ะลำดับที่หนึ่งก่อนเลยหมายเลขหนึ่งก่อนเลยค่ะพี่จิม
อ๋อหมายเลขหนึ่งนะครับเราต้องเดินมาหาโบจนได้
อ่าหนูมีสายไงพี่จิมเดินไปไม่ได้
อ่ะมาทางนี้ไหมครับอ่าเชิญด้านนี้เลยดีกว่า
เออตรงนั้นนะคะอ่า
หมายเลขหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเชิญเลือกสองคำถามเลยครับ หลังจากถามคำถามไปนะครับก็จะให้เวลาคิดนิดนึงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เชิญตอบนะครับ
ตื่นเต้นแทนเนาะ
จับได้ ได้คำถามที่หนึ่งด้วยนะครับ คำถามคือว่า ถ้าคุณได้ตำแหน่งเทพีสงกรานต์คุณจะรณรงค์เรื่อง No Foam อย่างไรดีครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ค่ะ สำหรับหมอทรายเองนะคะถ้าเผื่อว่า เรื่อง no foam ใช่ไหมคะคืออย่างนี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราก็รณรงค์เนี่ยก่อนที่จะให้ประชาชนทราบถึง เราจะรณรงค์คนทุกคนมาใช้เรื่องงดใช้โฟมยังไงเนี่ยต้องอธิบายโทษของโฟมให้กับประชาชนก่อนนะคะว่าโฟมเนี่ยย่อยสลายช้านะคะใช้เวลาประมาณ หนึ่งพัน ปีนะคะถึงจะย่อยสลายแล้วก็เกิดมลภาวะทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศนะคะสุดท้ายนี้แล้วก็คือ นำไปสู่สภาวะโลกร้อนนะคะซึ่งการงดใช้โฟมเนี่ยแล้วเปลี่ยนมาใช้วัสดุอื่นๆทางธรรมชาติแทนไม่ว่าจะเป็นเยื่อไผ่นะคะหรือว่าชานอ้อยค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าอาจจะเป็นปิ่นโตที่บ้านของพวกเราเองนะคะก็จะช่วยลดมลภาวะตรงนี้ได้มากนะคะค่ะขอฝากคณะกรรมการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งเข้าประจำที่นะครับ
ค่ะ ค่ะต่อไป ต่อกันเลยนะคะพี่จิมหมายเลขสองค่ะ
อ่าต่อเลยนะครับหมายเลขสองครับ
ค่ะนางสาวจริยาปั้นแตงนะคะจากกลุ่มงานเภสัชกรรมอ่าจับซอง
ให้ถือไมค์ให้คุณก่อนนะครับ
จับซองที่โบเลย
จับเลยครับ
เอาอันไหน อ่าได้แล้วค่ะพี่จิม
คำถามสำหรับหมายเลขสองนะครับก็ได้คำถามที่สองเหมือนกันนะครับ
อ่าคำถามที่สอง
คำถามที่สองมีอยู่ว่า ในยุคของภาวะที่ขาดแคลนน้ำและแห้งแล้งในหน้าร้อนแบบนี้นะครับ คุณจะมีวิธีประชาสัมพันธ์ยังไงในเรื่องการประหยัดน้ำครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าการที่เราประหยัดน้ำแล้วรณรงค์กันให้เป็นนิสัย มันจะทำให้เรามีความคิดที่จะประหยัดค่าน้ำแล้วก็ลดค่าน้ำไปด้วยนะคะ ประหยัดน้ำโดยการที่เราเช็คก๊อกแล้วก็ ปิดไฟปิดน้ำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับหมายเลขสอง
ครับเชิญเชิญยืนที่เดิมก็ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะลง
วนวนหน่อยวนหน่อยอย่าค่อยขยับมาก็ได้ค่ะต่อไปนะคะหมายเลขสามนะคะนางสาวสาวรักษ์ทองมอนค่ะ
เวทีเปล่าๆ อ่าเชิญรับไมค์เลยครับ
อ่าเดี๋ยวจับคำซองคำถามนะ
จับเลยครับ
อ่า ได้คำถามที่เท่าไหร่คะพี่จิม
ไม่ใช่คำถามที่สามนะครับ
อ่าค่ะ
โอ้โหคำถามนี้ครับ
เป็นไงครับพี่จิมลุ้นแทนเลย
ผมตกใจมาก
ตกใจเลยเหรอคะโอ้โหตายแล้ว
เพราะว่า คำถามนี้ซ้ำกับคำถามที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
คุณจะเป็นตัวแทนในเรื่องของการประหยัดน้ำในเดือนนี้ในภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้อย่างไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ซึ่งตอนนี้ โลกเรากำลังวิกฤตเรื่องปัญหาภัยแล้ง ซึ่งปีนี้มีปัญหาร้ายแรงกว่าทุกปีที่ผ่านมาสำหรับตัวดิฉันเอง ถ้าเรื่องประหยัดน้ำในองค์กรของเรา ก็จะปิดน้ำให้สนิททุกครั้งหลังใช้งาน ไม่ทิ้งขยะลงในชักโครก รวบรวมภาชนะถ้วยชามที่ใช้ในสำนักงาน ล้างทีละมากๆ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า น้ำทุกหยดมีคุณค่า ใช้อย่างประหยัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ ผ่านไปแล้วนะคะกับหมายเลขสามต่อไปหมายเลขสี่นะคะโอ้หน้ามาเราตะโกนดังมาก
อ่า มาแล้วครับ ผมยังจำชื่อไม่ได้เลยครับ ชื่อตอนนั้นยาวมากนะครับ
ค่ะแพทย์หญิงพัชราภาวงศาโรจน์นะคะ
รับไม่เลยครับพี่
ค่ะ
พัชราวาตรี
อาพัชราวพัชราพร
พัชราวาตรีศรีสุริยะลักษมีเทวีค่ะ
พ โอเคค่ะหนูขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ ขอโทษที่เรียกชื่อจับซองคำถามเลยค่ะ
จับสองคำถามเลยครับ
หนูต้องยอมค่ะอาจารย์ ให้ให้
อ๋อ
ทางนี้เลยครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณสำหรับที่ทรงประทานคำถามอะไรมาด้วยไหมครับ คำถามนี้นะครับ เป็นคำถามคล้ายกับอันเก่านะครับ ในเรื่องของการใช้ภาชนะในปัจจุบันเนี่ยคนเราก็ ซื้อกินกันเยอะครับใน โรงอาหารหรือในตามที่ต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้โฟมมา ใส่ในภาชนะร้อนๆเนี่ยครับมันก็มีผลเสียมากมายอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วคุณจะมีวิธียังไงนะครับในการที่จะรณรงค์ในการ ลดใช้โฟมครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ อันนี้พี่เลี้ยงสอนมาให้พูดค่ะ สำหรับพัชราวาตรีศรีสุริยะลักษมีเทวี ถ้าเกิดตอนที่เราอยู่ที่วังมารดาเรียมใครบางอาจใช้โฟมเนี่ยเราก็จะให้มหาดเล็กจับไปตัดหัวนะคะ แต่ว่าชาตินี้คงจะไม่ได้ เริ่มต้นจากตัวเราเองนะคะ ทำให้เป็นแบบอย่างค่ะ ใช้ภาชนะที่มาจากธรรมชาติ หรือใช้เป็นกล่องหรือปิ่นโตก็ได้นะคะนอกจากนั้นเราก็ค่อยๆลุกลามไปยังคนที่เรารักค่ะ
ทำไมต้องมองมาด้านนี้ครับ
คอยแนะนำสิ่งที่ดี
ครับ
ชี้แจงถึงประโยชน์และก็โทษของการใช้โฟมนะคะ
ครับครับ
หลัง